สำหรับหัวข้อวันนี้ครับเก็บเงินสดหรือซื้ออสังหาดีกว่ากันในยุคโควิดแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้พี่ตรีอยากบอกมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ครับเก็บเงินสดหรือซื้ออสังหาดีกว่ากันในยุคโควิดแบบนี้อ่าตรงนี้นะครับเป็นหัวข้อที่เป็น hot issue เหมือนกันนะเอาเป็นว่าขอพูดความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับสำหรับผมเองแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบซื้ออสังหาชอบเก็บอสังหาช่วงโควิดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นช่วงที่คุ้มที่สุดในการซื้ออสังหาแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะช่วงนี้อสังหามันเป็นช่วงขาลงมันเป็นตลาดของผู้ซื้อถ้าเรามีกำลังหรือเราพร้อมที่จะซื้อเนี่ยเราได้ของถูกแน่นอนว่าทุกคนอยากได้ของถูกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปในอดีตนะครับพูดง่ายๆมองย้อนกลับไปแค่สามปีอะดูคอนโดแล้วกันอดีตคอนโดเนี่ยทำเลเดียวกันราคาเมื่อสามปีที่แล้วกับราคาณตอนนี้เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันราคาถูกกว่าเมื่อสามปีที่แล้วเยอะมากแล้วเหตุผลอะไรล่ะครับที่เราควรที่จะไม่ซื้อตอนนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเลยกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดนะครับที่เราควรซื้ออสังหาเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ประเภทไหนก็ตามนะครับถ้าตรงไหนขายแพงอยู่เราก็ไม่ต้องสนใจครับปล่อยไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้คอนโดมิเนียมครับบ้านครับหลายที่ลดราคาลงเยอะมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่เราควรจะซื้อเก็บเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อไว้ทำกำไรหรือซื้ออยู่เองก็ตามแล้วบางคนบอกว่าถือเงินสดดีกว่าปลอดภัยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนะครับสำหรับผมเองผมมองว่าอสังหาคุ้มเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันผ่านไป สองถึงสาม ปีมันก็ขายได้ใช่ไหมครับขายได้สามารถก็มันก็สามารถที่จะเทิร์นเป็นเงินสดกลับมาได้เช่นกันปีนี้เราซื้อราคานี้สถานการณ์โควิดหายไปนะครับรับรองว่าราคานี้มันไม่มีกลับมาแน่นอนมันก็กลับสู่สภาวะปกติมันก็ราคาแพงขึ้นแต่หลายแต่ถ้าเกิดหลายๆคนบอกว่ามันยังไม่แน่นอนอ่ะกลัวถือเงินสดไว้ก่อนอันนี้ไม่ว่ากันครับไม่เถียงครับการมีเงินสดอยู่ในมือเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเงินสดที่มันมีอยู่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ก็แบ่งส่วนหนึ่งครับมาลงทุนในอสังหาครับแบ่งส่วนหนึ่งเก็บไว้นะถือเงินสดส่วนหนึ่งครับลงทุนอสังหาส่วนหนึ่ง balance กันให้ดีนะครับผมว่าคนที่มีเงินสดและมีอสังหาอยู่ในมือตอนนี้ โคตรได้เปรียบเลยครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามในส่วนของซีรีส์พี่ตรีอยากบอกพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ